สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ตาลจะพาทุกคนนะคะทำกุ้งผีเสื้อที่มันเป็นตัวยาวๆอะค่ะ เราจะมีเทคนิคการทำยังไง เพื่อที่จะทำให้เวลาที่เราทำกุ้งออกมาแล้วเนี่ย ตัวมันจะยาวนะคะ ตัวยาวแล้วเวลาที่เราเอาไปวางไว้บนหน้าข้าวอะ มันจะทำให้ข้าวปั้นของเรามันดูสวยเนาะเพราะปกติเวลาที่เราต้มกุ้งอ่ะกุ้งมันจะตัวขดใช่ไหมคะทุกคน แต่วันนี้เดี๋ยวตาลจะมีเทคนิคนะคะว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ กุ้งที่เราต้มออกมานะคะ ตัวมันยาวแล้วเราสามารถเอามานำมาเป็นกุ้งทำเป็นกุ้งผีเสื้อ วางบนหน้าข้าวได้นะคะ ก็อันนี้เป็นกุ้งนะคะไซส์เป็นไซส์นี้นะคะไซส์นี้เดี๋ยวตาลลองเอามา test ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ เวลาที่เราซื้อกุ้งมานะคะ ก็ไซส์เนี้ยไซส์นี้ตอนนี้ราคามันจะอยู่ประมาณโลนึงประมาณ220 บาท ก็ตาลซื้อ test มานะคะ ซื้อ test มามันตกตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ5 บาท เฉลี่ยแล้วมันตกอยู่ตัวละ5 บาท ซึ่งถ้าไซส์เนี้ยก็ถ้าเราเอามาทำก็แนะนำขายเลยคำละ10 บาทนะคะ เนาะมันก็จะได้กำไรอยู่แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เราทำไซส์เล็กกว่านี้ก็ขาย5 บาท5 บาท6 บาทได้นะคะตามขนาดนะ เพราะว่าเราต้องเอามาชั่งกิโลแล้วเอามาหารต่อชิ้นด้วยนะคะ ทุกคนเราจะขายได้เราจะ ขายไม่ขาดทุนนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยกุ้งเนี่ย เวลาที่เราซื้อมานะคะ ทุกคนก็ให้เราตัดหัวออกเลยนะ ให้เราตัดหัวออกประมาณนี้นะคะ ก็ตัดประมาณไหนก็ตัด ตัวหัวกุ้งมันจะเป็นเขาเรียกเป็นมันมันเนาะให้ตัดตรงที่มันสุดมันมันออกเลยนะ ให้มันเหลือประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราเอากุ้งแบบนี้ไปต้มเลย ตัวกุ้งมันจะขดแบบนี้นะคะ พอมันต้มมามันจะหดเนาะมันจะขดเป็นกลมๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเอามาวางคือเราเวลาที่เราเอามาวางไว้บนหน้าข้าวอ่ะมันจะไม่สวย เนาะก็เดี๋ยวมีเทคนิคค่ะทุกคน <laughs> ก็มีเทคนิคเนาะก่อนที่เราจะต้มนะคะ อันนี้ตาลตั้งไฟไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวตาลจะอธิบายการทำให้ทุกคนก่อนเนาะก็จะได้พออธิบายเสร็จก็จะได้ไปต้มเลย มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็ก่อนที่เราจะเอากุ้งไปต้มนะคะ เรามาดัด <laughs> ก็เรียกว่าดัดหลังกุ้งก่อน <laughs> เรียกว่าเป็นเทคนิคดัดหลังกุ้ง ก็ ให้เราใช้ไม้จิ้มฟัน นะคะ ก็ไม้จิ้มฟันทั่วไปธรรมดาของเราเนี่ยค่ะหรือ20 บาทเนี่ย ใส่เข้าไป ก็คือเราใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นการดัดเขาเรียกว่าดัดหลังกุ้งนะคะ ให้มันเวลาที่เรา เราเอาไปต้มอ่ะ ตัวไม้จิ้มฟันอ่ะตัวไม้ที่เราแหย่เข้าไปอ่ะมันจะเป็นตัวล็อกนะคะไม่ให้กุ้งของเรามันขดโอเคไหมอันนี้คือเทคนิคนะคะในการทำกุ้งผีเสื้อเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอเราลวกกุ้งมาเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการผ่ากุ้งยังไงเพื่อที่จะให้มันได้ตัวสวยๆนะคะอันนี้นะคะทุกคนตัดหัวกุ้งนะแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันนะคะ นี่มาแหย่ตรงนี้เลย <laughs> มาเรียกว่า แทะเขาเรียกว่าใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปตรงท้องกุ้งเลยนะคะเห็นไหมตรงเนี้ยไปจนถึง ปลายมันเลยนะคะ ให้จนถึงหางกุ้งเลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวล็อกนะคะไม่ให้เวลาที่เราลวกกุ้งอ่ะกุ้งของเรามันจะไม่ขดตัวอันนี้คือเทคนิคนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครสามารถทำได้นะคะ ถ้าเราทำซูชิขายอยู่อ่ะถ้าเราทำกุ้งทำเองได้นะคะก็แนะนำทำเลยนะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็คือมันมีสำเร็จขายอยู่แล้วนะคะพวกนี้ เห็นไหมคะทุกคนเวลาที่เราดัดหลังกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วเวลาที่เราต้มกุ้งอ่ะกุ้งมันจะไม่หดมันจะเป็นตัวยาวถูกไหมมันจะเป็นตัวแบบนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ดัดหลังกุ้งอ่ะ เวลาที่เราต้มกุ้งอ่ะกุ้งมันจะหดถูกไหม เสร็จแล้วนะคะก็เอากุ้งมาแช่น้ำก่อน เดี๋ยวเราเอากุ้งมาแช่น้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผ่านะคะ ว่าเราจะผ่ากุ้งผีเสื้อ ออกมายังไงแล้ววางบนหน้าข้าวยังไงเนาะ ถ้าเราดัดหลังกุ้งแล้วนะคะเวลาเราเอาไปต้มอ่ะกุ้งมันจะเป็นตัวยาวแบบนี้เลยโอเคไหมนี่เป็นเทคนิคนะคะ ถ้าใครสามารถทำได้นะคะก็แนะนำทำเลยเพราะว่าเราจะได้กุ้งที่มันอร่อย <laughs> กุ้งถ้าเราต้มเองอ่ะมันจะหวานนะคะมันกินแล้วมันจะเฮ้ยได้ฟิลอร่อยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสั่งมากับวัตถุดิบไปเลยอ่ะ ก็คือแน่นอนนะมันเป็นของฟิตเนาะมันก็จะความอร่อยมันก็จะลดลงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำเองได้ก็สามารถทำได้เลยนะอันดับแรกนะคะก่อนที่จะแกะเนาะ ให้เราถอด อันนี้ออกก่อนก็ได้ถอดไม้จิ้มฟันออก โอเคนะคะแล้วเราก็แกะ กุ้งก็แกะปกติเลยค่ะใครถนัดแบบไหนก็แกะแบบนั้นได้เลยนะ เราแกะให้มันเหลือหางนะคะทุกคน ก็ระวังนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราแย่ไอตัวไม้มันเข้าไปถึงข้างในสุดมันจะดึงออกค่อนข้างที่จะยาก อันนี้ตันดึงออกไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเวลาเราผ่าไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอันนี้เราแกะกุ้งกันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรามาดูวิธีการผ่ากุ้งกัน อันนี้ถ้าเราดึงตัวไม้ออกได้ก็ดึงไปได้เลยนะแต่ว่าตันดึงไม่ได้นะคะตันดึงไม่ได้ก็เดี๋ยวเรามาดึงตอนที่ผ่าแต่ถ้าดึงได้มันก็จะประมาณนี้เนาะ ก็วิธีการผ่าง่ายๆก็ใช้มีดจะใช้เป็นมีดที่มันปลายแหลมกว่านี้ก็ได้นะคะแต่ว่าตันมีมีดประมาณนี้เนาะก็เลยใช้เป็นตัวนี้ถ้าเราใช้ปลายแหลมมันจะง่ายกว่านะคะวิธีการผ่าก็ง่ายๆเลยนะคะทุกคน เห็นตรงกลางตรงนี้ไหมคะ เห็นตรงกลางตรงนี้ไหมเราจะผ่าตรงจากข้างในนะคะวิธีการผ่าก็ง่ายๆให้เราค่อยๆนะคะ ค่อยๆผ่าท้องมันตรงนี้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราอย่าลงใช้แรงมากนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้แรงมากเนี่ย ตัวกุ้งอ่ะมันจะขาดนะคะ แล้วก็มีดต้องคมเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาช้านิดนึงนะคะ โอเคเห็นไหมคะว่า เราผ่าออกมาเป็นแบบนี้แล้วทีนี้เวลาที่เราผ่ามันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะไส้ของกุ้งไหมคะ มันก็เรียกไม่ถูกนะมันจะมีแบบดำๆตรงนี้ตรงข้างหลังที่มันเป็นตรงข้างหลังที่เราเห็นมันสีดำๆอันนี้เราเสร็จแล้วเราสามารถล้างนะคะเราใช้น้ำล้างออกได้เลย เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างออกนะคะ มันก็จะไม่สวย มันจะทำให้กุ้งของเราไม่สวยเราสามารถล้างน้ำตรงนี้ออกได้เลยโอเคเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่เราก็ได้กุ้งผีเสื้อออกมาในตัวที่ มันสวยแล้วนะคะก็จะประมาณนี้ กุ้งเราก็จะไซส์ไม่หดนะคะ ง่ายไหมเราล้างตัวนี้ออกมันก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะค่อยๆเลาะแบบนี้นะคะทุกคน ค่อยๆเลาะออกค่อยๆเลาะตรงนี้นะ แล้วมันจะเป็นล็อกของมันเองเลยนะคะ ถ้าทำได้นะคะตาแนะนำให้ทำเลยเพราะว่ากุ้งมันจะได้กุ้งที่มันสดๆนะคะแล้วมันจะอร่อย อันนี้มันจะเป็นไส้นะคะเขาเรียกว่าไส้มันไหม <laughs> ตอนนี้เรียกไม่ถูกนะเราแกะเราสามารถล้างก็ได้นะคะหรือว่าเราหยิบออกก็ได้ถ้ามันไม่แตกเราสามารถหยิบออกได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่า มันแตกออกแล้วนะคะเราสามารถเอาไปล้างเลย อันนี้ตาลดึงอันนี้ตาลดึงอันนี้ออกไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาผ่าแล้วค่อยดึงออกทีหลังนะแต่ถ้าดึงได้ก็คือสามารถดึงได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราดึงออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ให้ทุกคนผ่าตรงกลางตรงนี้นะ ตรงกลางตรงนี้นะคะเห็นไหมเวลาที่เราผ่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ผ่าจนสุดจนถึงสุดตรงหางมาเลยนะ แล้วเราผ่าให้สุดหางมันแบบนี้เลยนะคะทุกคน โอเคให้ผ่าให้ถึงสุดหางแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางร่อง เห็นไหมให้สุดจนสุดหางตรงนี้เลยนะเพราะเวลาที่เราทำให้หางมันออกมาแบบนี้กันเลยนะ เวลาที่เราทำวางหน้ากุ้งอะมันจะสวยนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวดึงตรงนี้ออกดึงออกได้ไหมเนี่ย โอเคแล้วเราก็ดึงไม้ออกนะคะแล้วเราก็ดึงไส้ตรงนี้มันออกอันนี้ออกง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้ ไส้มันไม่แตกเนาะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นกุ้งผีเสื้อนะคะที่เราทำเองเลยประมาณนี้นะอันนี้ทำเองนะคะก็มันจะได้กุ้งที่แบบถ้าเราทำเองมันก็จะได้กุ้งที่สดๆเนาะอันนี้ตาลซื้อมาโลละ250ตาลมาหารต้นทุนดูแล้วมันตกต้นทุนตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ5บาทเราไปขาย10บาทได้นะ15บาทก็ได้นะเห็นไหมว่าตัวมันใหญ่มากเลยนะคะ ก็อยู่ที่สถานที่เราเนาะว่าสถานที่เรา มันค่าเช่าอะไรยังไงเราสามารถที่จะอัพราคาหรือว่ายังไงได้นะ